อันนี้เป็นเครื่องใบอ้อย Maschio นะครับ
บอกให้เฮียซื้อใช้ในไร่ ไร่
อ่า
ไร่เฮีย
ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับผมของ Maschio นะครับ เหมาะสำหรับจอห์นเดียร์ตั้งแต่ สี่สิบ แรงขึ้นไปเลยนะอ่า เล่นของใหญ่นะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนในชีท่านนะครับวันนี้ก็เซบอยมาแนะนำตัวเครื่องอัดใบอ้อย Maschio ครับผมรุ่น อ่า Golia ฮะ รุ่น Golia นะฮะ โน่นนะครับ อ่า สำหรับอ่างานงานอ้อยลานใหญ่ๆนะครับผม อันนี้ครับ คุณสมจิตเทียนทองครับทดลองเองครับผม ใช้งานเองฮะ
ขายระเบิดระเบ้อแน่นายแบบนี้
อ่า เออ เจ๋งมากครับผม ไม่ทราบว่าเห็นชัดกันไหมเอ่ย อ่านี่ครับมุมนี้สวยหรูครับผม ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมา แชร์ให้ชมกันทีนะครับผมฮะ ดูวิธีการใช้งานก่อนนะฮะ ก็สนใจครับก็ติดต่อได้ที่ครับ เอ ซี แทรคเตอร์ สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะครับผมฮะ โทรครับผม ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 นะฮะ ส่วนลูกค้าครับที่อยากติดต่อเซบอยเองโดยตรงก็ติดต่อได้ที่ครับ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สาม ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก เก้า นะครับ ครับผม อ่าทางอุปกรณ์ทั้งรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็สามารถติดต่อเซบอยได้นะครับ อ่ะดูกันเป็นอีกหน่อยหนึ่งนะ ก็ระบบ พี ที โอ ของอ่ารถแทรกเตอร์ John Deere ที่เป็นแบบคลัตช์คู่ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถเปิดปิดอิสระได้เลยนะฮะไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับผม อ่า อ่า อ๋อ อ่าย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมครับมาหาซื้อหาเลือกชมกันได้ครับมีหลายแบบนะครับผม อุปกรณ์การเกษตร ทุกรูปแบบครับของ เอ ซี.แทรคเตอร์ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง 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 สี่ครับ ฮะ สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะครับผมแล้วก็เซลล์บอยครับศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก เก้าแล้วก็ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สาม ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์นะครับย้ำอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ